สบายดีเรดิโอ เอฟ เอ็ม แปดสิบแปดจุดห้า เพลงไทยหลากสไตล์ฟังสบายทั้งครอบครัว ช่วงเก๋าสนุกสนุกโดย
ผลิตภัณฑ์อาชาเพื่อนสัมพันธภาพตัดกันไม่ขาด
ก็รู้ว่าฉันกลัวแล้วยั่วฉันทำไม ทำเป็นกระแสใครต่อใครแกล้งฉัน ที่ฉันไม่พอใจ ไม่ใช่ว่าฉันผ่านไม่ใช่ไม่เชื่อใจกันรู้ไหมก็เธอไม่ห่วงเธอจะให้ฉันห่วงใคร ฉันกลัวคนไหนมาแทนฉัน กระวนกระวายกลุ้มใจ กลัวเธอไม่รักกัน ไม่ชอบใครมาคุยมาใกล้เธอ ก็คนมันขี้หึง นิดหนึ่งก็คิดไกล มันคิดระแวงไปอยู่เสมอ ทุกเรื่องที่ทำลงไป ยังไม่เข้าใจอีกรักรักเธอ จะให้ไปถึงใคร ทุกครั้งต้องโทรตามทุกครั้งต้องถามไทย เกิดจากความรักความห่วงใยทั้งนั้น ฉันไม่ได้ตั้งใจ ให้เธอต้องรำคาญขอโทษถ้าฉันกวนใจเธอเกินไปก็ทำไม่ห่วงเธอจะให้ฉันห่วงใคร ฉันกลัวคนไหนมาแทนฉัน กระวนกระวายกลุ้มใจ กลัวเธอไม่รักกัน ไม่ชอบใครมาคุยมาใกล้เธอ ก็คนมันขี้หึง นิดหนึ่งก็คิดไกล มันคิดระแวงไปอยู่เสมอ ทุกเรื่องที่ทำลงไป ยังไม่เข้าใจอีกรักรักเธอ จะให้ไปถึงใคร ก็คนมันขี้หึง นิดหนึ่งก็คิดไกล มันคิดระแวงไปอยู่เสมอ ทุกเรื่องที่ทำลงไป ยังไม่เข้าใจอีกรักรักเธอ จะให้ไม่ถึงใคร ไม่รู้หรือไง ว่าใครมันรักเธอ
นั่นก็คือเพลงหึงนะครับ คนขี้หึง <laughs> ต้องบอกว่าอย่างเงี้ยชื่อคนเพลงคนขี้หึง <laughs> คืองานเก่าๆของ Big D2B นะครับเอามาฝากคุณๆทั้งหลายแล้วก็น่าจะเป็นเพลงโปรดของใครหลายๆคนด้วยเช่นเดียวกันนะครับวันนี้ผมจะมาคุยย้อนเรื่องราวเก่าๆของ D2B ให้ได้ฟังแบบว่าให้เติมเต็มทั้งหมดนะครับกับการพูดคุยกันสัมภาษณ์กันกับคุณแหม่ม พัชริดาคุณแดนวรเวชครับแต่ตอนนี้ที่รอในสายอยู่แล้วนะครับมีหนึ่งสายผมเลือกมาหนึ่งท่านที่เป็นแฟนคลับของ D2B สวัสดีครับน้องแนทครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับที่ที่จะคุยกับน้องแนทเนี่ยก็คงจะคุยถึงวันที่สิบเก้า ที่จะถึงนี้นะครับเป็นวันเกิดของ
เอ่อ
D2B ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะพี่
ครับทางทางแฟนคลับเองทุกคนเนี่ยเขามีกิจกรรมอะไรกันบ้างครับ
อืมอย่างอย่างปีที่แล้วเราก็เทรนเอ่อคำว่า D2B สิบ ที เอช ใน Twitter ค่ะ ปีนี้ก็คงอีกครั้งหนึ่งกับ D2B สิบเอ็ด ที เอช ค่ะ
อืมขอใหม่อีกทีได้ไหมครับเผื่อเผื่อเผื่อคนที่ไม่ได้ติดตาม D2B มาหรือว่าอาจจะเป็นแฟนคลับที่แบบตามอยู่ห่างๆแล้วไม่ทราบต้อง Twitter คำว่าอะไรนะครับ
D2B สิบเอ็ด ที เอช ค่ะ
D2B สิบเอ็ด ที เอช นะครับก็คือติดกันเลยนะครับ
ค่ะครบรอบ ติดกันเลยค่ะครบรอบสิบเอ็ดปี
ครับผมมีอะไรอยากจะพูดถึงพี่ๆ D2B ทุกคนบ้างครับ
อ๋อส่วนใหญ่จะพูดบ่อย ถ้าใครที่รู้จักกันก็น่าจะเคยเห็นตามพวกกระทู้ในพันทิปอะค่ะ
ครับ
จะพูดไปหมดแล้ว
ครับ
ก็ไม่รู้จะบอกว่ารักเขามากขนาดไหน ก็ก็เป็นเอาง่ายๆค่ะพี่คือ
ครับ
D2B เป็นวงดนตรีที่มีอายุงานแค่ปีกว่าๆกับสองปี แต่เขาอยู่ในใจพวกเรามาสิบเอ็ดปีเข้าปีที่สิบสองมันเป็นอะไรที่สุดของที่สุดแล้วจริงๆ
ครับผมโอเคครับตอนนี้อีกหนึ่งสายมารออยู่แล้วเดี๋ยวอาจจะให้คุณคุณแนทได้ถามคำถามคุณแหม่ม พัชริดาหนึ่งหนึ่งข้อด้วยกันนะครับ
ค่ะ
ครับขอบคุณมากนะครับแป๊บหนึ่งนะครับ อู้เดี๋ยวสักครู่นะฮะสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
เอ้ยครับคุณแหม่ม พัชริดาวัฒนานะครับแฟนคลับเรียกร้อง
ค่ะพี่โจ้สวัสดีค่ะ
แฟนคลับเรียกร้องมาครับบอกว่าอยากให้คุณแหม่มเล่าเรื่องของ
ฮะ
D2B ให้ฟังหน่อยเพราะว่าผมก็ไปอ่านพอดีว่าเมื่อวานนี้ผมว่าจะสัมภาษณ์แหม่มใช่ไหมครับเขาส่งส่งเรื่องที่แหม่มเคยเขียนบทความ
ค่ะ
D2B เอาไว้ส่งมาให้เลยบอกว่าโอ้โห
อ๋อ
เยอะแยะมากเอาเป็นว่า
ไม่ต้องสัมภาษณ์อ่านอ่านแล้วจบเรื่องเลยใช่ไหมพี่
แต่ว่าอยากจะฟังจากแหม่มเองมากกว่าเดี๋ยวไปว่ามีหนึ่งสายแฟนคลับเขาบอกว่าอยากคุยกับแหม่มเลยนะครับสักครู่นะครับ
ค่ะ โอเคค่ะ
ครับโอ้เสียงวีดวีดมากเลยเอ่อต้องขอขอโทษคุณแนทนะครับเดี๋ยวขออนุญาตตัดสายเลยนะครับสงสัยเสียงมันจะวีดมากโอเคครับแหม่มครับเจอ ดี ทูบี
ค่ะ
ครั้งแรกเจอสามคนเนี่ย บิ๊กแดนบีมครั้งแรกเนี่ยก็คือมาพร้อมกันเลยครับหรือว่าแยกกันมา
ไม่ค่ะแยกกันมา
ครับ
คนที่มาคนแรกเนี่ยคือพี่บีม
ครับ อืม
พี่บีมมาก่อน แล้วก็เหมือนกับตอนแรกยังไม่ได้มีโปรเจกต์ D2B ก็ก็คือ casting สมัยนั้นเนี่ย คุณชิ คุณอนุชาชิเนี่ยเขาเขาเจอพี่บีม แล้วเขาก็เอามา cast ตามระบบว่าเออน้องคนนี้หน้าตาดี ร้องเพลงก็ได้
ครับ
อ่าโปรไฟล์ดี เป็นนักเรียนวิศวะจุฬาอะไรเงี้ยนะคะ
ครับ
ก็เอามา cast แล้วนี้ก็ผ่านผ่านบริษัทเข้ามา ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเหมือนกับก็ยังไม่ได้มีไม่ไม่ได้คิดว่าจะทำอะไรกับกับน้องบีมเป็นเป็นกรุ๊ปหรือเป็นอะไรก็เอาเขามาเรียน
อืม
อ่า เรียนเดี่ยว ซึ่งแวบแรกที่เจอกันเนี่ย คุณแม่เนี่ย คุณแม่น้องบีม เข้ามาในห้องด้วยกันกับแหม่มหลังจากเซ็นสัญญาเรียบร้อยแล้วเนี่ย
ครับ
น่ารักมากคือแบบคุณแหม่มคะไม่ต้องห่วงเลยนะคะ บีมเป็นเด็กดีค่ะ บีมเป็นเด็กธรรมะธรรมโม สวดมนต์ไหว้พระเราก็ โอ้โหแบบเออเด็กดีจริง ๆ แล้วเขาก็มานั่งเรียบร้อยนะคะ
ครับ
นั่งแบบว่าคือคือคือเป็นคนเรียบร้อยอ่ะบีมอ่ะวูบแรกแล้วก็นั่นคือคนแรกที่เข้ามา แล้วอยู่อยู่ตั้งเกือบ เกือบปีได้อะค่ะเกือบปีกว่าจะเจอแดนกว่าจะเจอบิ๊ก
ครับ เจอใครก่อนครับ
เอ่อถ้าจำไม่ผิดไล่เลี่ยกัน แต่ว่าเผอิญว่าน้องทั้งแดนทั้งบิ๊กเนี่ยเขามาจาก Panasonic Star Challenge
ครับ
สมัยนั้น เพราะฉะนั้นมันเป็นโครงการปีแรกพร้อมกัน เพียงแต่ว่าน้องบิ๊กเนี่ยประกวดที่กรุงเทพแล้วก็เหมือนเข้ารอบรอบสอง
อืม
เข้ารอบสองก่อนที่จะเป็นรอบชิงชนะเลิศของภาคกลางเนี่ยบิ๊กตกรอบ
ครับ
นะคะส่วนน้องแดนเนี่ยเขาประกวดที่ภาคเอ่ออีสาน เขาก็เข้าไปจนถึงรอบสุดท้าย ก็ชิงชนะเลิศของภาคอีสานเขาได้ที่สอง
อืม ครับ
ของภาคอีสาน
ครับ
อะไรประมาณนั้น เพราะฉะนั้นบิ๊กกับแดนเนี่ยเขาจะเข้ามาพร้อมกันคือหลังจากจบ Panasonic Star Challenge จำได้ว่าปีนั้นคนที่ได้ที่หนึ่งของ Panasonic Star Challenge คือแชมป์ของทั่วประเทศคือคุณแพทจีว่า ที่สองเป็นน้องอีกคนหนึ่งซึ่งไม่ได้มาออกอัลบั้มนะคะร้องเพลงสูงๆเหมือนคุณอู๋ธนทร
อืม ครับ
แล้วก็ที่สามเนี่ยคือคุณวรเวทดานุวงศ์นี่แหละค่ะ
อืม
ของระดับประเทศเนี่ยแล้วเพราะฉะนั้นพอจบ
ครับ
Panasonic เนี่ยก็เลยมีการเอาเอาบิ๊กกับแดนเข้ามาพร้อมกัน ก็คือแต่ก็เป็นการเอาเข้ามาแบบว่านี่คือหนึ่งนักร้องเดี่ยว
ครับ
ที่ดูซิว่าจะไปพัฒนาหรือปั้นต่อหรือจะอะไรอย่างไร
อืมครับ
อ่าแล้วพอเข้ามาแล้วเนี่ยแหละค่ะ
ครับ
ถึงได้ถึงได้มีการคุยกันว่า ตอนนั้นเนี่ยทั้งผู้บริหารทั้ง casting ทั้งตรงทีมงานของแหม่มซึ่งเป็น training เนี่ยก็คุยกันแล้วก็แบบทำเดี่ยวๆ ตอนนั้นแต่ละคนจะแข็งแรงหรือยังยังเด็กยังยังยังไม่มีประสบการณ์ แล้วการเป็นศิลปินเดี่ยวมันค่อนข้าง ยากนะ
ครับ
ก็เลยคุยกันว่ารู้สึกไอเดียไอเดียสามคนนี้ก็น่าจะเป็นทางทางเฮียฮอเลยล่ะค่ะดูว่าเออถ้าอย่างนั้นรวมกันดีไหม
ครับ อืม
นั่นแหละก็จบด้วยประการนั้น
โอ้โหครับ เอ้าเมื่อกี้แหม่มบอกว่าบีมเนี่ยจะดูเรียบร้อยนะฮะคุณแม่บอกว่าธรรมะธรรมโมใช่ไหมฮะแล้วแล้วแล้วแดนเป็นไงฮะ
มาก มาก เอาพี่แดนเก๊กค่ะ
<laughs> ครับ
เก๊กมากค่ะ
ครับ
มาถึงก็เขาเป็นเด็กมห้าบดินทร์เดชา
ครับ
พี่บิ๊กนี่เขาก็เป็นเด็กมมสี่หรืออะไรเขาจะเขาจะไล่กันอ่ะบีมเนี่ยจะโตสุดแล้วก็แดนอ่ะแล้วก็บิ๊กเป็นคนกลาง
เพนสมิธ ฮะ ครับ
บิ๊กน่าจะมหกและแดนมห้า
ครับ
ค่ะก็ทีนี้คุณวรเวทนี่เขาก็จะเก๊กๆนิ่งๆไม่ไม่ไม่ค่อยมีอาการอะไรเท่าไหร่ไม่แล้วก็เป็นคนคือเขาเป็นคนร้องเพลงดีมาที่สุดในสามคนเนี่ยแดนเข้ามาตอนนั้นเนี่ยร้องเพลงดีที่สุดอยู่แล้วเพราะเขานักร้องประกวดใช่ไหมคะเขาก็ชนะมาเขาก็จะเก๊กๆฟอร์มฟอร์มของเขาตามสไตล์
ครับ ฮะ ฮะ
อืมไม่พูด
ส่วน <laughs> ต้องเรียกว่าคุณวรเวทเหรอครับ <laughs> อ่าฮะอ่าแล้วแล้วบิ๊กล่ะครับ
คุณวรเวทคุณวรเวท บิ๊กนี่เขาเป็นเด็กสดใสมาเลย
ฮะ
ร่าเริงมาเลยแล้วก็แบบยิ้มคือบิ๊กนี่เป็นเด็กหน้าเปิดแบบเขาเรียกอะไรฮะในบรรดาสามคนเนี่ยบีมจะเรียบร้อยถูกระเบียบ
ฮะ
อ่าแต่พี่แดนนี่ ไม่รู้อารมณ์ว่ายังไงพี่บิ๊กนี่จะมาถึงนี่คือแบบโอ้ครูแหม่มแม่ผมเป็นแฟนเพลงครูแหม่ม <laughs> นู่นนี่นั่นแล้วก็บอกเลยผมอยากเป็นอย่างพี่เจมส์เรืองศักดิ์
ฮะ
พี่เจมส์เป็นไอดอลผมผมอยากร้องเพลงได้อย่างพี่เจมส์เขาจะประกาศตัวชัดเจน
ครับ
ค่ะบิ๊กจะเป็นแบบนั้น
อืมครับ
อืม
แล้วพอทั้งสามคนมารวมกัน แล้วก็โด่งดังมากๆเลยครับ
อ่า
ตอนนั้น D2B ใครๆก็
ค่ะ
บอกว่านี่คือตำนานของ <laughs> ของวงการเลยครับ
จริงๆจริงๆนะคะเพราะว่า
ครับ
คือเขาเป็นเด็กที่ดังชั่วข้ามคืนจริงๆเพราะว่าคนอื่นเนี่ยมันอาจจะมี
ฮะ
timing ของการค่อยๆดังเปิดตัวมาแล้วเพลงติดแล้วอะไรแต่ D2B ช่วงนั้นเนี่ยเราคุยกันว่ามันเหมือนกับ อาร์ เอส ไม่ได้มีผู้ชายร้องเพลงดีๆหน้าตาดีๆออกมาเป็นเป็นเขาเรียกอะไรเป็นเป็นบอยแบนด์
ครับ
อยู่นานแล้วเราจะมีนักร้องเดี่ยวหรือว่าวงใช่ไหมคะ
ครับ
พอปล่อยสามคนนี้ออกมาเนี่ยมันเหมือนกับความอั้นอะไรหลายๆอย่างแล้วแล้วเขาก็ตอบโจทย์เด็กๆวัยรุ่นในช่วงนั้นได้จริงๆคือออกมาแล้วแบบทำไมผู้ชายสามคนนี้หน้าตาดีอย่างนี้
อืม
ดีดีในแบบที่เด็กวัยรุ่นไทยชอบนะ
ครับ
เออแล้วก็ร้องเพลงก็เพราะเพราะเพลงแรกเปิดออกมา ต่อหน้าชั้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
มันก็เป็นเพลงที่เพราะสำหรับเด็กอายุแค่นั้นร้องเพลงแบบนั้นได้ มันก็เลย จำได้ว่า เอ็ม วี เปิดไม่ถึงสองอาทิตย์มั้งไอ้พวกนี้แบบว่ากลายเป็น แฟนคลับวิ่งตามกรี๊ดตามอะไรแล้วชีวิตเขาเปลี่ยนหน้ามือเป็นหลังมือเขายังปรับตัวกันไม่ทันเลยนะช่วงแรกอะ
อืมครับ
ค่ะ
เออ <laughs> ครับก็มาถึงวันนี้แล้วนะครับ
อืม
เรียกว่าอีกไม่กี่วันเนี่ย
ค่ะ
แฟนคลับ D2B เขาบอกว่าเป็นวันเกิดของ D2B ครับ
ค่ะ
อยากให้แหม่มพูดถึงทั้งสามคนยังไงบ้างครับ อยากจะฝากอะไรถึงสามคน อย่างกรณีของบีมตอนเนี้ย อ่า อ่า บีมเป็นยังไงบ้าง
อ๋อพี่บีมตอนนี้อยู่ปักกิ่งเห็นเห็นเห็นอินสตาแกรมค่ะกินเป็ดอยู่ก็
อ่า อ๋อครับ โอ้ละเอียดนะเนี่ย
ละเอียดละเอียดไม่พอดีเปิดมาดูไงอ้าตายพี่บีมไปอยู่ปักกิ่งกินเป็ดอยู่ก็ถ้าพูดถึงแต่ละคนต้องบอกเลยว่าที่สิ่งหนึ่งที่แหม่มรัก D2B เนี่ยไม่ใช่เพราะว่าเขาดังนะคะแต่เป็นเพราะว่าสามคนเนี่ยครอบครัวเขาเลี้ยงมาดี คือเป็นลูกที่พ่อแม่เลี้ยงมาดีเพราะฉะนั้น ท่ามกลางการเป็นเด็กวัยรุ่นที่ดังเร็วแล้วก็ ชีวิตเปลี่ยนเร็วเนี่ยแต่เขาเขารับมือกับมันได้อย่างดีมากมากที่สุดเท่าที่วัยรุ่นจะทำได้ไม่เสียจะเห็นว่าสามคนไม่เคยมีใครมีข่าวไปในทางเสียหาย
ครับ ครับ
นะคะแล้วก็ไม่ไม่เคยทำตัว ให้ใครผิดหวังทั้งครอบครัวทั้งแฟนคลับทั้งคนทำงานอาจจะมีช่วงแรกๆบ้างที่แบบป่วนรวนเรซึ่งไม่ใช่เรื่องของความเกเรแต่เป็นเรื่องของการที่อย่างที่แหม่มบอกคือดังเร็วชีวิตเปลี่ยนเร็วบางทีเด็กอ่ะเขาก็วางตัวไม่ถูกว่าอะไรอย่างไรมีช่วงที่เขากดดันหรืออะไรกันบ้างแต่ว่า พอเขาผ่านช่วงกรณีของน้องบิ๊กไปได้เนี่ยก็ก็ดีซึ่งพี่บีมเนี่ยเป็นเป็นพี่ใหญ่ที่ที่น่ารัก
ครับ
เป็นพี่ใหญ่ที่อลุ่มอล่วยยอมตามน้องๆนะคะยอมยอมแบบยอมให้น้องๆแบบว่า
ครับ
เขาเรียกอะไรอ่ะ manage นู่นนั่นนี่ได้โดยที่ไม่ไม่ได้มีอีโก้ว่าฉันเป็นพี่นะ
อืม
แล้วก็เป็นคนจิตใจดีทุกวันนี้เขาก็ยังเป็นเขาก็ยังเป็นแบบนั้นอยู่นะคะ
ครับ
ค่ะส่วนส่วนแดนเนี่ย
อืม
เห็นเก๊กๆอย่างนั้นจริงๆแล้วเนี่ยแหม่มประทับใจตรงที่ว่าเขาเขามี สามัญสำนึกของของการเป็นผู้ใหญ่มากเกินตัว ตั้งแต่เด็กๆเขาอาจจะดูนิ่งๆแต่ในความนิ่งเนี่ยคือเขาคิดว่าเขากำลังจะทำอะไรเป็นอะไรเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยแหม่มภูมิใจที่เห็นแดนประสบความสำเร็จต่อยอดจากการเป็นนักร้องดัง ไปเป็นผู้จัดหนังผู้จัดละครทำธุรกิจหรืออะไรก็ตามแต่มันยังอยู่ใน field ที่เขารักนะคะแล้วก็
ครับ
ทุกครั้งที่เจอกันเขาก็ไม่เปลี่ยนเขาก็ยังเหมือนเดิม แล้วแหม่มแหม่มก็รู้สึกภูมิใจว่าเออแดนก็ประสบความสำเร็จในวงการในขณะที่พี่บีมก็ไปได้ดีในการเป็นนักแสดงแล้วก็ทำธุรกิจทริปบัสเตอร์พาเที่ยวของครอบครัวคือทุกคนเติบโตสวยงาม
อืม ครับ
ส่วนบิ๊กเนี่ย แหม่มรักความเป็นคนสดใสร่าเริงจริงใจของเขาบิ๊กเป็นคนไม่เก็บ ไม่มีอะไรพูดอะไรคิดอะไรก็ก็แสดงออกมาอย่างนั้นแล้วก็จริงใจแล้วก็แหม่มมีความรู้สึกว่าเขาเขาเป็นเด็กน่ารักสดใส นะคะ
ครับ
อืม
แหม่มอยากบอกอะไรแฟนคลับของ D2B ไหมครับ
ก็ขอให้มีความสุขกับกับการได้รัก D2B ต่อไปนะคะตรงนี้มันก็คงจะเป็นการเติบโตไปด้วยกันคือทุกคนโตขึ้นอายุทุกวันนี้แบบว่าแฟนคลับ D2B ถ้าเกิดพร้อมๆกันนี่ก็คือสามสิบแล้ว
ครับ
สามสิบถึงยี่สิบปลายๆเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ขอให้มีความสุขกับการรักพวกเขาต่อไปเพราะ D2B ไม่ได้หายไปไหนก็ยังอยู่ในใจของทุกคนแล้วแหม่มเชื่อว่า
ครับ
เอ่อถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเราอาจจะมีข่าวดีนะคะแต่ว่าตอนนี้ก็ รอลุ้นไปก่อนแล้วกันแต่แต่คิดว่าสำหรับสำหรับเอ่อทุกๆคนที่ที่ดูแล D2B มาเนี่ยน่าจะภูมิใจกับพวกเขา
ครับ
ว่าทุกคนไปได้สวยงามแล้วก็ไม่ต้องเศร้าโศกเสียใจกับการไม่อยู่ของบิ๊กแหม่มเชื่อว่าวันนี้บิ๊กก็ไปในที่ที่ดีแล้ว
ครับ
แล้วเขาก็คงมีความสุขที่ได้มองลงมาแล้วเห็นทุกคนยังรักเขาเห็นพี่บีมประสบความสำเร็จเห็นพี่แดนประสบความสำเร็จเห็น D2B เป็นอมตะนะคะซึ่งตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่ที่ฝากแฟนคลับไว้แล้วกันว่าขอให้
ครับ
ให้มีความสุขกับทั้งหมดในอดีตที่ผ่านมาร่วมกันกับพวกเขา
อือหือครับ
ค่ะ
แหมเมื่อกี้แหม่มพูดคำหนึ่งที่ผมว่าแฟนคลับตอนนี้นอนไม่หลับแล้วครับแล้วก็คงจะยิ้มแหม่มบอกว่ามีข่าวดี
ทำไมอ่ะ เอาเขาอาจจะแต่งงาน
อืม <laughs> ครับ
หรือว่าเขาอาจจะทำหนังเรื่องใหม่
<laughs> แม่ผมได้ยินแค่เนี้ย
<laughs> อันนี้ไม่รู้ไง
เอออันนี้ได้ยินแค่เนี้ยบางคนเขาไปต่อน้องบางคนก็ไปต่อยอดต่อแล้วครับ
ฮะ เหรอคะ
ครับแต่ว่าเรายังไม่บอกแล้วกันว่ามีอะไร
ก็ เราเราไม่ใช่เราไม่บอกเราก็ไม่รู้แต่คือน้องๆหลายคน
อ่าฮะ
บอกแหม่มมาบอกว่าเอออยากให้อยากให้มีคอนเสิร์ต D2B
ครับ
ทีนี้เรื่องพวกนี้ก็ก็ก็มาถึงทีมงานถึงผู้ใหญ่อะไรเงี้ยค่ะทุกคนก็คงกำลังกำลังพยายามอยากจะให้เกิดขึ้นหรือเปล่าก็ดูกันอยู่แต่ทีนี้ตัวแหม่มเองทุกวันนี้ก็ยังไม่ทราบว่าจะมีขึ้นหรือไม่จะมีเมื่อไหร่แต่เชื่อว่าคำขอของน้องๆเนี่ยรับรองได้ว่ามาถึงมาถึงผู้ใหญ่มาถึงบริษัทแล้วก็กำลังก็คงกำลังดูแลกันอยู่ว่าเออจะมีได้ไหมจะเป็นอย่างไรเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องต่อยอดรอฟังข่าวมีก็คือมีไม่มีก็จะบอกว่ายังไม่มีนะคะค่ะ
ครับ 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 ครับผมขอขอบคุณมากๆแล้วครับขอบคุณ
ค่ะพี่โจ
แหม่ม พัชริดามากครับที่มาพูดคำว่าข่าวดีครับ
ค่ะ ค่ะเอาเอาข่าวร้ายไหมคะ
<laughs> ไม่ละครับ <laughs> ข่าวดีอีกข่าวก็คือสาวๆจะมีคอนเสิร์ตไหมครับ
เอาเหรอ บ้าอันนั้นนะข่าวร้ายเพราะถ้าสาวๆจัดคอนเสิร์ตนั่นหมายถึงว่าเมืองมันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรอย่างยิ่งใหญ่เลยล่ะค่ะคุณพี่คะ
<laughs>
<laughs> ไม่มียังไม่มีแน่นอนค่ะเอาไว้รอหกสิบก่อนพี่โจ้ค่อยจัด
เออ ครับงั้นผมถ้าเกิดว่าสาวๆมีโอกาสได้จัดคอนเสิร์ตผมจะเรียนเชิญทั้งสามคนมาคุยที่รายการนะครับ
ค่ะ อุ้ยหนูว่าพี่คิดว่ามันจะมีคอนเสิร์ตให้ได้ก่อนเถอะ <laughs> ยังไม่ต้องคิดถึงเรื่องไปคุย <laughs> มันเป็นฝันที่เป็นไปไม่ได้เลยนะ
อือหือ
ค่ะยังไม่ทำแน่นอนต้องขอต้องขอแบบขออภัยแฟนคลับสาวๆนะคะหลายเรื่องหลายเรื่องค่ะ
ครับ ครับโอเคขอบคุณ
รอดู ดี ทูบี ก่อนดีกว่านะ
อ่ะรอดูครับรอดูข่าวดีครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณ
รอดูข่าวดีจ้ะ ขอบคุณค่ะพี่โจ
ครับครับขอบคุณมากครับนั่นก็คือเรื่องราวที่ผมมาคุยกับคุณแหม่ม พัชริดาแล้ววันนี้ก็มีเพลงของแหม่มมาฝากด้วยครับสำหรับคนที่มีความรักแล้วก็รักในความเป็น D2B ด้วยครับ
ยาวไกลสักเท่าไร แต่ใจจะไขว่คว้ามาเพื่อสิ่งเดียวในหัวใจ ก็คือรักนั้น ที่ต้องการ คือความสุขแท้จริงคือทุกข์และทรมานคือสิ่งผูกพันหัวใจ ไม่เคยมีใคร รอดจากความรักสักคน รักไม่มีวันตาย แม้สิ้นลมหายใจ ก็เกี่ยวหัวใจเป็นสาย สว่าง ถึงแม้โลกมาลาย สายใยยังไม่ขาด จะติดตามไป สุดฟ้าดิน เวลาจะพ้นไป เนิ่นนานเท่าไรรักยังคงอยู่เพื่อรอสักวัน จะเป็นรักแท้ ให้ใครสักคน รักไม่มีวันตาย แม้สิ้นลมหายใจ เกาะเกี่ยวหัวใจเป็นสายสว่าง ถึงแม้โลกมาลาย สายใยยังไม่ขาด จะติดตามไป สุดฟ้าดิน เวลาจะพ้นไป เนิ่นนานเท่าไรรักยังคงอยู่เพื่อรอสักวัน จะเป็นรักแท้ ให้ใครสักคน
สบายดีเรดิโอ เอฟ เอ็ม แปดสิบแปดจุดห้า เพลงไทยหลากสไตล์ฟังสบายทั้งครอบครัว ช่วงเก๋าสนุกสนุกโดย
ผลิตภัณฑ์อาชาเพื่อนสัมพันธภาพตัดกันไม่ขาด